กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องวิไลให้โชคครับพบเจอกัน อาเสาร์วันหวยออกนะครับ อ่ะแอดวิไลเพิ่งได้ตัวเลขแนวทางนะครับจากเซียนซอสลับเงินพารวยนะครับเพิ่งกติดภารกิจงวดนี้ถือว่า มาเสาร์วันหวยออกกันเลยนะครับเพิ่งกะว่า อ่าขอโทษ เอฟ ซี หลายๆที่มาสานะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนสอสลับเงินพารวยนะครับเด่นบนล่างนี่ นะครับถือว่าการันตีได้นะครับ งวดวันที่สิบหกนะครับเอาเริ่มจากวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ อ่า งวดวันที่สิบหกนะครับ เพิ่นเด่นมานะครับ สิบหกพฤศจิกายนนะครับปรากฏว่าสามกับเจ็ดกอดข้อกันมานะครับงวดนั้นนะครับ เอฟ ซี คงจำได้ เพราะว่าแอดวิไลกาสรุปให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันอยู่นะครับสำหรับเซียนสอสลับเงินพารวย นะครับ นะครับงวดนั้นเพิ่นเด่นมาที่อ่าเดี๋ยวแอดวิไลขอเว้าขอทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าเด่นมาที่ อ่าเดี๋ยวแป๊บเดียว งวดนั้นสามกับเจ็ดกอดข้อกันมานะครับสุดจับคู่หลุดไปแต้มเดียวนะครับ แล้วก็งวดวันที่นะครับ อ่างวดวันที่ อ่างวดนั้นเด่นมาที่ศูนย์ สาม เจ็ดนะครับอ่าชุดล่างแตกสาม เจ็ดนะครับ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน แล้วก็งวดวันที่หนึ่งนะครับนี่มีหลักฐานให้เบิ่งคือกัน งวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับอ่าเดี๋ยวแอดวิไลจะเอาให้เบิ่ง นะครับ อันนี้คืองวดวันที่ หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ เด่นมาที่เก้า สอง เจ็ด ชุดบนแตกสอง ห้า สองนะครับล่าง สอง สองนะครับปรากฏว่าเฉียดแต้มเดียว สรุปแล้วเลขเด่นเพิ่นนะครับเด่นสองนี่ไปบนไปล่างนะครับนี่คืองวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับ ชุดจับคู่มีสอง หนึ่ง แต่ชุดล่างแตกสอง สองนะครับน่าเสียดายนะครับแต้มเดียวอาเฉียดแต้มเดียวนะครับงวดนี้ อ่าเพิ่นก็ขอโทษ เอฟ ซี นะครับถือว่ามาช้านะครับ มาช้าดีกว่าไม่มานะครับสำหรับเซียนซอสลับเงินพารวยนะครับ มาช้าดีกว่าไม่มานะครับเอามาเบิ่งกัน นะครับงวดนี้ อาจจะเป็นจังไดแนวทางนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะเขียนแป๊บเดียวใส่เวลาบอดนนะครับ อ่านี่คืองวดที่ผ่านมา
แม่บ่มักชีสบักหลามัก แม่บ่มักชีส
อ่าครับมาเบิ่งน้ำกันใส่เวลาบอดนนะครับแป๊บเดียว พอเริ่มจากเด่นบนล่างก่อนนะครับเด่น อ่างวดนี้สอสลับเงินผ้ารวยนะครับเด่นมาที่ เจ็ด หก เก้า ถ้าเขาเบิงเปรียบเทียบนะครับเก้ากับ เก้ากับเจ็ดยังคงอยู่นะครับเนี่ยเปรียบเทียบใส่งวดก่อนนะครับเก้ากับเจ็ดยังคงอยู่ หกมาแทนที่สองนะครับหกมาแทนที่สอง อ่าเบิ่งให้ดีนะครับของเก่าของใหม่ อ่ามาเริ่มจับคู่กันเลยนะครับ เอฟ ซี แล้วก็มีชุดพิเศษพร้อมนะครับงวดนี้ สำหรับชุดพิเศษเป็น บนนะครับบนอย่างเดียว อ่าเดี๋ยวค่อยเบิ่งชุดพิเศษนะครับ อ่าครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกศูนย์ หกแปด แล้วก็ หกสอง ต่อไปครับ ศูนย์เก้า สองเก้า แปดเก้า แล้วก็หกเก้า นี่คือชุดสองตัวนะครับ เด่น ย้ำว่าเป็นบนล่างนะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับชุดนี้จะเป็นบนล่างเหมือนเดิม เดี๋ยวแอดวิไลจะแยกสำหรับชุดบนให้เบิงเพราะมันมีชุดพิเศษนำนะครับ เอฟ ซี อ่าเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับใส่เวลาบ่ดน เพราะว่าเปิดมาด่วนๆเสาร์วันหวยออกนะครับ ก็คงยุ่งยากธุระนะครับ เอฟ ซี อ่าบนนะครับเป็นบน คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีนะครับเป็นบน อ่ะเริ่มกันเลยนะครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาสุดสามตัวไปเลยนะครับ สาม หก เก้า ครับ อ่าครับมาติดตามกันต่อนะครับเพราะเบรกไว้แป๊บหนึ่งนะครับมีแขกมาหานะครับก็เลยเบรกไว้แป๊บหนึ่งนะครับเอาเริ่มกันต่อเลยนะครับ เอฟ ซี สามหกเก้า สาม หกสอง สามเป็นหลักร้อยนะครับต่อไป หก สองเก้า หก หกสอง สามห้าแปด จะมีสามกับหกแค่นั้นนะครับเป็นหลักร้อยสามห้าแปด อันนี้เป็นบนอย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี เบิ้งให้ดีบนอย่างเดียวแล้วก็มีชุดสองตัวครับ แปดห้า ห้าแปด อ่ะนี่คือ ตัวเลขแนวทางนะครับของเซียนสอสลับเงินพารวยนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดี นี่คืองวดที่ผ่านมานะครับเลขเด่นบนล่างนี่ครับถือว่าเดินดีตลอดมาให้เห็นทุกงวดนะครับมาให้เห็นทุกงวดนะครับ เอางวดนี้นะครับมาเบิ่งตัววงกลมชุดสองตัวบนล่างก่อนนะครับชุดสองตัวบนล่างนะครับวงกลมที่ หกแปด สองเก้า หกแปดสองเก้า แล้วก็หกสอง หกเก้าครับสี่คู อันนี้คือตัววงกลมสุด สองตัวบนล่างนะครับทางบนนี้จะเป็นบนล่างตามสเต็ปที่เคยเพิ่นปล่อยมานะครับนี่คือสุด เด่นบนล่างเจ็ดหกเก้าครับงวดนี้ เก้ากับเจ็ดยังคงอยู่นะครับเข้าเบิ่งดีๆเปลี่ยนแค่สองนะครับมาแทนที่สองคือหกนะครับมาแทนที่สองคือหก นะครับเอาเบิ่งให้ดี วงกลมสี่คู่ครับหกแปดหกสอง อ่าสองเก้าหกเก้า นี่คือชุดบนล่างนะครับอันนี้บนอย่างเดียวนะครับบนอย่างเดียวเบิ่งให้ดี หลักร้อยจะมีสามกับหกแค่นั้นนะครับฟังเอียดวิไลจะทวนอีกรอบหนึ่งสำหรับชุดบนอย่างเดียว สามหกเก้า สามหกสอง หก สองเก้า หกหกสอง สามห้าแปด แปดห้าห้าแปดนะครับนี่คือตัวเลขแนวทาง สอสำหรับเงินพารวยงวดนี้มีพิเศษมีชุดบนมาให้พร้อมนะครับบนอย่างเดียวนะครับข้างล่างนะครับ สรุปเสาวันหวยออกนะครับ สรุปเช้าวันหวยออกเลยนะครับ
ลูกลูก ลุกขึ้นกิน
สรุปเช้าวันหวยออกนะครับ มาซาดีกว่าบ่มานะครับ เอฟ ซี สอสลับเงินพารวยพารวยแน่นอนครับมื้อนี้รวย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 หาจากลากันไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ